เปิดราคากระเป๋าชมพู่อารยาทำคนสะดุ้งตากว่าชุดเจ้าสาวแพท ชื่นมื่นไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับโน้ตวิเศษทายาทหมื่นล้านที่ควงนางเอกสาวแพทริเซียกู๊ดเข้าพิธีวิวาห์สุดหวานไปเมื่อ 20 ธันวาคม 2565 และงานนี้ถูกจัดขึ้นอย่างเรียบง่ายท่ามกลางครอบครัวทั้งสองฝั่งอย่างอบอุ่น ซึ่งหนึ่งครอบครัวที่ไม่พลาดเลย ยกกันไปทั้งบ้านอย่างคุณแม่บุตรสามชมพู่อารยา พาบุตรบุตร สายฟ้าพายุ และบุตรสาวตัวน้อย น้องแอมบิเกลไปร่วมงานแต่งของแพทริเซียกู๊ดกับไฮโซโน้ตวิเศษด้วย พร้อมร่วมเฟรมภาพครอบครัวสุดอบอุ่นของครอบครัวรังสีสิงห์พิพัฒน์ที่เพิ่งมีสาวแพทริเซียกู๊ดมานั่งตำแหน่งสะใภ้เล็กตระกูลหมื่นล้านอีกคน และหลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเหมาะสมมาก เพราะสองสะใภ้บ้านนี้สวยกันทั้งคู่เลยทีเดียว โดยหลังงานแต่งโน้ตแพทริเซียเสร็จเรียบร้อย แม่ชมพู่ก็ได้โพสต์ภาพและแคปชั่นถึงน้องสะใภ้แพทริเซียระบุข้อความดังกล่าวว่า Welcome น้องแพทริเซียกู๊ด to our family พร้อมอีโมจิรูปหน้ายิ้มและหัวใจ และสาวแพทริเซียก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นตอบใต้โพสต์ว่า thank you so much ค่ะพี่ชม ถือเป็นโมเมนต์ดูแล้วช่างน่ารักเหลือเกิน และเรียกได้ว่าเป็นซุปตาตัวแม่ที่ยืนหนึ่งเรื่องแฟชั่นอยู่แล้วสำหรับชมพู่อารยา เพราะไม่ว่าเธอจะแต่งตัวไปไหนหรือออกงานไหน ก็ไม่เคยทำให้แฟนคลับผิดหวัง และแฟชั่นล่าสุดของแม่ชมได้เรียกเสียงฮือฮาอีกครั้งในงานแต่งของแพทริเซียโนตวิเศษ โดยชมพู่อารยามาในชุดสีเขียว คลุมตั้งแต่คอจรดพื้น ด้านในเป็นชุดเดรสสีนูดปักด้วยเลื่อมและคริสตัลหลากสี มีความรัดรูป สวยสง่า มีเครื่องประดับครบเซตที่ส่งตรงจากรันเวย์ แต่ที่ทำเอาหลายคนสะดุดตา ก็คือกระเป๋าถือสุดเก๋ที่มีรูปทรงมือชู 2 นิ้ว ประดับด้วยคริสตัลระยิบระยับ ราคาอยู่ที่ 6,295 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 220,000 บาท งานนี้เก๋เหมาะกับซุปตาตัวแม่จริงๆ สำหรับชุดของคุณแม่ชมพู่อารยานั้นอลังการไม่แพ้วันแรก มาในชุดเดรสยาวปักลายวิบวับ คลุมด้วยเดรสสีเขียว มิ้นยาวรอบตัว ราวกับหลุดออกมาจากเจ้าหญิงดิสนีย์ แต่ที่โฟกัสยิ่งกว่า คือความทะเล้นของสายฟ้าพายุที่สนุกสนานกับชุดของคุณแม่เหลือล้น ทั้งเอามาคลุมหน้า ขยุมผ้าขึ้นมาหวังดีไม่อยากให้ลากพื้นไหนจะจับแอมบิเกลมาใส่อ้อมกอดไปมา